สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพของเรานะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปดำดิ่งกับเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณชื่นชอบโดยในวันนี้ครับเรามีหนังดราม่า thriller สุดเข้มข้นที่เต็มไปด้วยประเด็นทางจิตวิทยาและจริยธรรมมาสปอยให้ฟังกันกับหนังเรื่อง Juror 2 โดยหนังเรื่องนี้ครับจะพาเราไปสำรวจถึงความซับซ้อนของความคิดและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีผลกระทบของการตัดสินใจในสถานการณ์ที่แสนจะยากลำบากที่สุดโดยเรื่องราวเริ่มต้นที่จัสตินครับลูกขุนหมายเลขสองที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่เขากลับพบว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมที่เขาถูกเรียกมาเป็นลูกขุนเรื่องนี้ครับไม่ได้มีแค่ความซับซ้อนในคดีในศาลเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะบีบหัวใจและจุดหักมุมที่ทำให้คุณลุ้นจนหยุดหายใจถ้าพร้อมกันแล้วครับเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้กับ Juror Chapter ทู โดยในตัวหนังครับเริ่มต้นที่จัสตินและอลิสันครับคู่สามีภรรยาที่กำลังมีลูกคนแรกด้วยกันเขาเซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยห้องเด็กที่ตกแต่งใหม่อย่างสวยงามทุกอย่างครับดูเหมือนจะมีความหวังและแสนจะอบอุ่นแต่แฝงไปด้วยความกังวลในใจเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของภรรยาอลิสันครับและบรรยากาศที่ชวนให้รู้สึกเหมือนเรื่องเศร้าที่ซ่อนอยู่ในอดีตโดยหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีการรวมตัวของเพื่อนๆที่บ้านและบรรยากาศอาจคล้ายกับงานฉลองเล็กๆแต่กลับดูเงียบเหงาและจริงจังมากกว่าความสนุกสนานหลังงานครับเอลิสันดูไม่ค่อยสบายใจเธอแอบล้อจัสตินแบบกังวลกังวลว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาต้องทิ้งเธอไปทำหน้าที่ลูกขุนแล้วและเมื่อถึงวันรายงานตัวที่ศาลครับจัสตินเนี่ยก็ไปพร้อมกับเฟธอัยการสาวที่ดูมุ่งมั่นเธอกำลังพูดโทรศัพท์กับผู้จัดการแคมเปญของเธอซึ่งบอกว่าถ้าเธอชนะคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญในครั้งนี้เธอจะได้คะแนนเสียงมากพอที่จะเป็นอัยการเขตในคนใหม่โดยเรื่องราวเริ่มต้นจากความธรรมดาครับแต่มีปมซ่อนอยู่มากมายที่รอการเปิดเผยโดยในคดีฆาตกรรมนี้ครับผู้ต้องหาก็คือเจมส์เขาถูกกล่าวหาว่าฆ่าแฟนสาวคนที่เขามีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับเธอแคนดัลในอาการเมามายที่หน้าบาร์แห่งหนึ่งในเมืองโดยทั้งคู่นั้นเนี่ยได้ดื่มอย่างหนักจนเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงทำให้เจมส์นั้นทุ่มขวดเบียร์ไปทั่วและแคนดัลเนี่ยก็เดินออกจากบาร์ด้วยความโกรธโดยในระหว่างการคัดเลือกลูกขุนนั้นจัสตินขอให้ออกจากการเป็นลูกขุนโดยอ้างว่าภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์อยู่ในช่วงที่เสี่ยงสูงและจะคลอดในไม่ช้าแต่คำขอนี้ไม่ได้รับคำอนุญาตเขาถูกเลือกให้เป็นลูกขุนหมายเลขสองเมื่อกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาก็เล่าให้ภรรยาฟังว่าเขาถูกเลือกให้เป็นลูกขุนตัดภาพมาที่ศาลครับการดำเนินคดีได้เริ่มต้นขึ้นและอัยการเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตผ่านการเล่าเรื่องแบบย้อนกลับจัสตินเนี่ยนั่งฟังและได้ยินผู้ต้องหากับแคนดัลครับดื่มเหล้าจนเมาในบาร์เก่าๆที่ที่พวกเขาชอบไปกันอยู่บ่อยๆและเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดสถานการณ์ที่บานปลาย โดยในขณะที่จัสตินนั้นนั่งฟังเรื่องราวในศาลเขาก็เริ่มจินตนาการถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นและตระหนักว่าเขาอยู่ที่นั่นในคืนนั้นด้วย ภาพย้อนกลับไปที่เขานั่งอยู่ในมุมห้องที่ไกลออกไปคนเดียว เขาก้มหน้ามองแก้ววิสกี้อย่างเศร้าหมองไม่สนใจว่าผู้ต้องหากำลังทะเลาะกับแคนดัลอยู่ เมื่อการทะเลาะกันเกิดขึ้นครับไซกับแคนดัลเนี่ยก็พากันออกไปยังลานจอดรถก็ล่วงเลยเวลาถึงตีหนึ่งไปแล้วและฝนก็ตกหนักเป็นอย่างมากการโต้เถียงยังคงดำเนินต่อไปภายใต้แสงไฟข้างนอกและผู้คนครับเริ่มมารวมตัวกันแต่กล้องก็ค่อยๆเลือนและหันไปที่จัสตินที่นั่งอยู่ในรถของเขา มือจับพวงมาลัยแน่น สภาพพวงมาลัยกับทุกสิ่งรอบตัว แคนดัลและไซเนี่ยยังคงทะเลาะกันต่อไปจนกระทั่งแคนดัลตัดสินใจว่าจะเดินกลับบ้านเอง โดยเธอประกาศออกมาเสียงดัง แล้วก็เริ่มเดินออกไป โดยไซครับปล่อยให้เธอเดินไปและฝูงชนก็เริ่มกระจายตัวออกไป แต่ไซกลับเดินตามแคนดัลไปด้วยท่าทางที่โกรธจัดเอามากๆ ตัดภาพมาที่ในรถของจัสตินครับฝนตกหนักกระทบกระจกหน้าขณะที่เขาขับออกมายังลานจอดรถ เขาขับข้ามสะพานไม้ที่ข้ามผ่านหุบเขาเล็กๆบนถนนมืดและเปลี่ยวทันใดนั้น เขารู้สึกถึงเสียงดังและรีบเบรกรถเข้าข้างทาง เขาลงจากรถท่ามกลางฝนที่ตกหนักและเห็นความเสียหายที่ไฟหน้าทางฝั่งผู้โดยสารและกันชน เขาสำรวจพื้นที่รอบๆก็ไม่เห็นอะไร จนกระทั่งสายตาของเขานั้นไปสะดุดกับป้ายว่าระวังมีสัตว์ข้ามถนน ตัดกลับมาที่ศาลในปัจจุบันครับ อัยการเนี่ยเริ่มอธิบายถึงสภาพศพที่ยับเยินของเคนดัลที่อยู่บนก้นหุบเขาเล็กๆ ศพของเธอเนี่ยถูกตีด้วยอาวุธทื่อๆจัสตินรู้สึกทึ่งและสะเทือนใจ เพราะเขานึกขึ้นได้ว่าเขาอาจจะชนใครบางคนแทนที่จะเป็นกวาง เขาจึงรีบไปอาเจียนในห้องน้ำชายหลังจากการประชุมศาลเสร็จสิ้นลง และลูกขุนคนหนึ่งถามว่าเขาโอเคไหม จัสตินเขาก็ตอบว่ารู้สึกไม่ดีเพราะจากภาพที่เกิดอุบัติเหตุ ในคืนนั้นเองครับ จัสตินไปร่วมประชุมกับกลุ่ม เอ เอ และสปอนเซอร์ของเขานั่นก็คือเรอรี่ เรอรี่ได้สังเกตเห็นว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องและเรอรี่ก็จึงเตือนจัสตินว่าอย่าซ่อนความจริงเพราะการเก็บความลับนั้นจะไม่ดีเท่าไหร่ จัสตินก็กลับมาที่ศาลในวันถัดไปครับและเริ่มตระหนักมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาอาจจะชนแคนดัลที่เมาและเซไปมาในคืนนั้นที่เกิดเหตุ ในขณะเดียวกันครับตัดภาพมาที่ฟีดที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับเอริกหลังจากทำงานเสร็จครับพวกเขาก็นัดพบกันที่บาร์ในท้องถิ่น ฟีดได้ถามเอริกเกี่ยวกับชีวิตของทนายความและเอริกก็เล่าให้ฟีดฟังว่าเขามีคดีเยอะมากและหลายครั้งที่เขารู้ว่าผู้ต้องหามีความผิดแต่เขาก็พยายามจะหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่เลวร้ายถึงแม้ว่าเอริกเนี่ยจะรู้สึกในใจว่าเซธเนี่ยไม่ได้ฆ่าแคนดัลก็ตามแต่เขาก็ยังเชื่อว่าเขาคงไม่ได้ฆ่าเธอและเขายังบอกอีกด้วยว่าการชนะคดีนี้จะทำให้ฟิตได้รับคะแนนเสียงที่จำเป็นในการเลือกตั้งเป็นอัยการเขตทั้งคู่จึงจิบเครื่องดื่มด้วยกันด้วยความเงียบโดยหลังจากการเสร็จสิ้นการพิจารณาคดีครับจัสตินก็ไปพบกับสปอนเซอร์ของเขาในกลุ่มของ เอ เอ ที่ชื่อว่าเรอรี่เรรี่เนี่ยขอให้จัสตินจ่ายหนึ่งดอลลาร์ก่อนที่เขาจะเล่าปัญหาของเขาเพื่อให้คำพูดนั้นได้รับการคุ้มครองตามสิทธิของทนายความและลูกความจัสตินเริ่มเล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นว่าเขาได้ไปที่บาร์และมีปัญหาส่วนตัวที่ทำลายจิตใจเรอรี่จึงถามจัสตินว่าเขาดื่มไหมจัสตินยืนยันว่าเขาสั่งเครื่องดื่มแต่ไม่ได้ดื่มเพราะไม่อยากทำให้ภรรยาของเขานั้นกังวลเกี่ยวกับความเจ็บปวดของตัวเองและที่บาร์แห่งหนึ่งนั้นเป็นสถานที่ที่เขามักจะไปในอดีตจัสตินเล่าเรื่องอีกว่าเขาได้ชนกวางเรรี่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ครับจนจัสตินเนี่ยพูดถึงคดีแคนดัลจากนั้นเรรี่ก็เริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเตือนจัสตินว่าเขามีประวัติการขับรถในขณะมึนเมาก่อนที่จะฟื้นตัว แม้ว่าเขาจะไม่ได้ดื่มวิสกี้ในคืนนั้น แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันได้ในตอนนี้ และประวัติของจัสตินเนี่ยอาจจะทำให้เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยรถยนต์ ซึ่งอาจจะถูกตัดสินให้จำคุกถึง สามสิบ ปีกันเลยทีเดียว เรลลี่จึงแนะนำให้จัสตินเก็บเงียบเอาไว้ถึงจะดีที่สุด แล้วในวันถัดมานั้นเองครับเซธก็ขึ้นให้การและบอกว่าเขาทะเลาะกับแคนดัลในคืนนั้น เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ด้วยกันกับเธอ เซธเนี่ยดูเหมือนจะจริงใจและเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องนั้น แม้ว่าในอดีตเนี่ยเขาจะมีประวัติที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงหลังเนี่ยเขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองและจะไม่ทำร้ายแคนดัล จัสตินก็ดูเหมือนจะตกใจและเศร้ากับความคล้ายคลึงกันในชีวิตของเขาทั้งสอง จากนั้นครับเหล่าคณะลูกขุนเนี่ยก็มุ่งหน้าไปยังห้องพิจารณาคดีครับ พวกเขาทำการโหวต สิบเอ็ด คนเห็นว่าผิด จัสตินถูกถามให้ลงคะแนนและแทนที่จะโหวตแบบคนอื่น แต่เขากลับอ้างตัวถึงละครของเฮนรี่ฟอนด้าในหนัง โดยการพูดว่าเรามาคุยกันเถอะ คนที่ถูกฟ้องเนี่ยควรได้รับโอกาสนั้นอย่างน้อย ทุกคนในห้องมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยเฉพาะลูกขุนฮาโรครับ ที่ยอมรับว่าเขาไม่แน่ใจว่าเชตเนี่ยผิดจริงหรือไม่ และได้อธิบายถึงชีวิตของตำรวจในการสืบสวนคดีฆาตกรรม ถึงการยืนยันความเชื่อและอาจจะทำให้พวกเขามองแค่คนเดียวเท่านั้น สามีหรือแฟนของเหยื่อ ต่อมาครับเหล่าคณะลูกขุนคนอื่นๆเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความเข้าใจของฮาโรในเรื่องเทคนิคการสืบสวน และฮาโรก็ยอมรับว่าเขาเป็นอดีตนักสืบตำรวจจากรัฐอื่น และเขาไม่ได้บอกอาชีพของตัวเองในระหว่างการคัดเลือกจากคณะลูกขุน เพราะทนายความเนี่ยไม่เคยถาม จัสตินก็ไม่ขัดขวางครับให้ฮาโรแสดงความคิดเห็นของเขา และฮาโรก็พูดถึงความเป็นไปได้ของคดีชนแล้วหนี จัสตินและฮาโรครับเป็นสองคนที่ยืนหยัดในคำว่าไม่ผิด เมื่อการประชุมจบลงครับพวกเขาต้องแยกย้ายกันกลับบ้านในช่วงสุดสัปดาห์ โดยในขณะที่จัสตินนั้นได้กลับบ้านครับภรรยาของเขาเอลิสันเนี่ยก็รู้สึกอ่อนไหวทางอารมณ์เมื่อใกล้ถึงวันคลอด เอลิสันครับได้สนับสนุนให้จัสตินเนี่ยรีบได้รับคำตัดสินและจัสตินยอมรับว่าเขาคือหนึ่งในคนที่ยังคงเป็นคนไม่ผิดและให้การตัดสินล่าช้า โดยในวันจันทร์ต่อมาครับเหล่าคณะลูกขุนเนี่ยได้รออยู่ในห้องโถงพิจารณาคดี ฮาโรก็เดินเข้าหาจัสตินพร้อมกับกองกระดาษเล็กๆ ซึ่งเป็นรายชื่อของรถยนต์ทั้งหมดที่นำไปซ่อมในอู่ท้องถิ่น หลังจากการตายของแคนดัล เขาบอกกับจัสตินว่าเขาได้ใช้เวลาทั้งสุดสัปดาห์ในการคัดกรองเจ้าของรถในรายชื่อนี้ และตอนนี้เหลือเพียง สิบห้า คน โดยเขาขอให้จัสตินช่วยเหลือ พวกเขาเนี่ยสามารถแบ่งรายชื่อกันไปและทำการคัดกรองที่เหลือในตอนเย็นหลังจากการพิจารณาคดี ต่อมาครับจัสตินได้ตอบกลับไปว่าเขาไม่สามารถทำการสืบสวนเองได้ตามกฎของคณะลูกขุน ฮาโลจึงยืนการว่าเขาไม่เห็นวิธีการอื่นๆที่จะช่วยให้ซิดเนี่ยได้รับความยุติธรรม โดยในใจของเขาครับเขาเชื่อเหลือเกินในคำให้การของซิดว่าเขาคิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นอุบัติเหตุชนแล้วหนี โดยฮาโรได้บอกกับจัสตินว่าในรายชื่อที่เหลืออยู่นั้นมีรถอยู่คันหนึ่งครับที่ตรงกับรถของจัสตินเอง และถ้าคุณยอมรับว่าเป็นคุณเราก็สามารถขีดมันทิ้งไปแล้วไปต่อกับคนอื่นได้ จัสตินจึงตั้งใจทำเอกสารหล่นลงไป ทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องเข้ามาช่วยและถามถึงเอกสารนั้นจัสตินและฮาโรครับถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้พิพากษา โดยฮาโรเองครับยอมรับต่อหน้าผู้พิพากษาว่าเขาเป็นอดีตตำรวจและรู้สึกถึงหน้าที่ที่มีความไว้วางใจต่อประชาชน เขาบอกกับผู้พิพากษาว่าจัสตินไม่รู้เรื่องการสืบสวนที่เขาทำ ผู้พิพากษาเนี่ยก็ปล่อยตัวฮาโรออกไปและอนุญาตให้จัสตินเนี่ยอยู่ต่อ เมื่อเขายอมรับว่าไม่ได้ดูเอกสาร ลูกขุนหมายเลข สิบสาม ครับเข้ามาแทนที่ฮาโร เธอเป็นแฟนตัวยงของเรื่องจริงที่เกี่ยวกับอาชญากรรมและการสนับสนุนทฤษฎีเกี่ยวกับอุบัติเหตุชนแล้วหนี อีกหนึ่งในคณะลูกขุนครับซึ่งเป็นนักศึกษาการแพทย์ปี สาม แสดงให้เห็นว่าเอ็กซเรย์ของการหักของกระดูกเนี่ยแสดงถึงการกระแทกอย่างแรงที่เกิดขึ้นในทันที เช่นการโดนรถชน แทนที่จะเป็นการลื่นตกลงไปในหุบเขา หลังจากที่ลูกขุนได้เห็นจัสตินอาเจียนในห้องน้ำและกล่าวถึงรอยสักของไซบอกว่าไซเป็นคนเลวและจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จัสตินจึงหยิบเหรียญ เอ เอ ของเขาขึ้นมาและบอกว่าเมื่อ สี่ ปีก่อนนั้น เขาเริ่มเข้าร่วมกับกลุ่ม เอ เอ และได้พบกับภรรยาของเขาผ่านงานบริการชุมชน ที่ศาลสั่งให้ทำหลังจากถูกจับในข้อหาขับรถมึนเมา คำพูดนี้ทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อว่าคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ ตัดภาพมาที่นอกห้องพิจารณาคดีครับ ฮาโรได้เข้าไปพบกับเฟสอัยการ เขาบอกกับเธอว่าเขารู้สึกว่าไซต์นั้นบริสุทธิ์และถามว่าเคยพิจารณาคดีของผู้ต้องสงสัยคนอื่นบ้างหรือไม่ เฟสจึงเริ่มทำงานเพื่อลบรายชื่อรถทั้ง สิบห้า คันที่ฮาโรรวบรวม ต่อมาครับเฟสได้ไปเยี่ยมหลายคนก่อนที่จะไปถึงรถของจัสตินซึ่งอยู่ในรายการ โดยรถของจัสตินนั้นถูกเปิดประตูโดยภรรยาของเขาเอลิซอน ซึ่งเชิญเฟสเข้าไปในบ้าน พวกเขาพูดคุยกันถึงความเสียหายของรถที่เกิดจากการชนกวาง เฟสถามว่าเกิดอุบัติเหตุชนกวางบนถนนข้างๆบาร์หรือเปล่า เอลิซอนดูเหมือนจะตกใจเพราะเธอเพิ่งรู้ตัวว่าอาจจะเป็นจัสตินที่อยู่ที่นั่น เอลิซอนบอกกับเฟสว่าเกิดขึ้นบนถนนอีกเส้นหนึ่ง ในคืนนั้นเองครับ เอลิซอนก็ถามกับจัสตินเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและการเยี่ยมของอัยการ เอลิซอนเนี่ยเริ่มถามและคิดถึงเหตุการณ์ทั้งหมด และจัสตินยอมรับว่าเขาเนี่ยเศร้าใจจากการสูญเสียลูกแฝด จึงไปที่นั่นเพื่อร้องไห้เพราะเขาเนี่ยไม่อยากให้เอลิซอนต้องแบกรับอารมณ์ของเขาในตอนนั้น เขาสาบานว่าเขาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลย จัสตินจึงไปเยี่ยมสปอนเซอร์ของเขานั่นก็คือเรอรี่นั่นเองและบอกว่าในคณะลูกขุนเนี่ยยังตัดสินไม่ได้เพราะแบ่งเป็น หกต่อหก และแรรี่ก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยสำคัญเกินกว่าที่จะถูกนำไปพิจารณาใหม่ ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจถึงวิธีเดียวที่จะทำให้มันไม่ถูกสืบสวนอีกครั้ง สุดท้ายแล้วครับเหล่าคณะลูกขุนจึงตัดสินใจว่าเจมส์เซตเขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต และเมื่อการตัดสินสิ้นสุดลงครับ เฟสเห็นจัสตินในห้องพิจารณาคดีและเริ่มรู้ว่ามีบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย พวกเขาคุยกันข้างนอกเกี่ยวกับชายดีคนหนึ่งที่ชนกวางและอาชญากรที่ต้องติดคุก จัสตินพูดถึงคำตัดสินที่ช่วยให้เฟสเนี่ยได้รับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเป็นอัยการเขตและสิ่งดีๆที่เธอจะทำ พวกเขาทั้งสองต่างเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นหากพวกเขาพูดความจริงออกมา ต่อมาครับเอลิซอนเนี่ยก็คลอดลูกสาวที่แสนจะแข็งแรงและจัสตินก็ประกาศว่ารถคันนั้นได้ถูกขายแล้ว ในขณะที่นั่งกอดลูกน้อยอยู่เนี่ยก็มีเสียงเคาะประตูครับ จัสตินก็เปิดประตูไปก็พบกับเฟสที่ยืนอยู่ตรงนั้น ในขณะที่เครดิตเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้น ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของภาพยนตร์นี้ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของการตัดสินใจที่แสนจะยากลำบาก และผลกระทบของความผิดพลาดในอดีตที่ส่งผลถึงอนาคตของหลายๆคน โดยเฉพาะตัวจัสตินเองนะครับที่ต้องเผชิญกับความจริงเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ทำให้เกิดขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามครับแต่การเลือกที่จะเงียบหรือพูดออกไปเนี่ยก็ล้วนแต่มีผลกระทบต่อตัวเขาและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเมื่อทุกอย่างจบลงด้วยการตัดสินคดีที่นำไปสู่การจำคุกของเจมส์เซสจัสตินเนี่ยก็ต้องเผชิญหน้ากับผลที่ตามมาครับทั้งในชีวิตส่วนตัวและในความสัมพันธ์กับภรรยาอย่างอลิสันครับรวมถึงการพบกับเฟสในตอนท้ายเนี่ยที่ทำให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของการทำสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่สุด หากคุณชื่นชอบการเล่าเรื่องแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องสปอยอย่างเทพของเรานะครับผมสำหรับข้อมูลการสปอยหนังเรื่องอื่นๆ ที่น่าติดตามและเต็มไปด้วยมุมมองที่แสนจะลึกซึ้งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ